เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Tergky แล้วนะครับ ในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำการติดตั้ง router mikrotik บน Hyper-V กันนะครับ ซึ่งคลิปที่สอนติดตั้ง Hyper-V บน Windows สิบเอ็ด เพื่อนๆก็สามารถดูลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมจะมี Windows สิบเอ็ด ไว้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ซึ่งคลิปสอนติดตั้งก็จะอยู่ใต้คลิปนี้เช่นกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการติดตั้ง router mikrotik บน Hyper-V นะครับ อย่างแรกเราจะต้องไปทำการดาวน์โหลดไฟล์ ไอ เอส โอ ของ mikrotik เสียก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปที่หน้าเว็บ mikrotik เลยนะครับ อ่าเมื่อเรามาอยู่ในหน้าเว็บ mikrotik แล้วนะครับ เราก็มาเลือกที่อ่าซอฟต์แวร์นะครับ อ่าเสร็จแล้วในการดาวน์โหลดของผมนะครับ ในการติดตั้งในวันนี้ผมจะติดตั้งเป็น เอ็กซ์ แปดหก นะครับ อ่าเราก็เลือกที่ ซี ดี Image นะครับ อ่าตรงนี้เดี๋ยวเรารออ่าทำการดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งนะครับ อ่าเมื่อเราทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้ไฟล์ mikrotik ที่เป็น .iso มานะครับ อ่าซึ่งตรงนี้ผมจะเก็บไว้ที่ดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาที่อ่า Hyper-V ของเรากันนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาทำการสร้าง Virtual Machine กันเลยนะครับ อ่าผมจะตั้งชื่อไว้เป็น mikrotik นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่จัดเก็บไฟล์ระบบปฏิบัติการของเรานะครับ อ่าส่วนตัวผมจะเก็บไว้ที่ Desktop นะครับ แล้วก็เป็นไฟล์ Hyper-V นะครับ อ่าแล้วก็ตั้งชื่อให้สักนิดนึงนะครับ อ่าผมจะเก็บไว้ที่ Desktop นะครับ ไฟล์ Hyper-V แล้วก็ไฟล์ mikrotik นะครับ อ่ากด Next ถัดไปนะครับ เลือก Generation นะครับ เป็น Generation ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็กด Next สำหรับ Memory นะครับ เราจะใช้เพียงแค่ ห้าหนึ่งสอง ก็เพียงพอแล้วนะครับ อ่าแล้วก็กด Next ถัดไปเลยนะครับ อ่าสำหรับ Network ตรงนี้นะครับ ผมจะเลือกเป็น Default ไว้ก่อนนะครับ อย่างไรเดี๋ยวเราก็จะต้องเข้ามาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ อ่าพื้นที่ความจำนะครับสำหรับอ่าพื้นที่ฮาร์ดดิสก์เราจะให้ไว้ที่ ยี่สิบ จิกก็เพียงพอแล้วนะครับ แล้วก็กด Next ถัดไปได้เลยนะครับ อ่าตรงนี้นะครับไฟล์ ไอ เอส โอ ของเรานะครับ ไฟล์ที่เราได้ทำการดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับ ผมได้เก็บไว้ที่ Drive C ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็browse ไฟล์ขึ้นมานะครับ อ่าแบบนี้นะครับ แล้วก็กด Next ถัดไปได้เลยนะครับ อ่ากด Finish นะครับ อ่าหลังจากที่เราทำการสร้าง Create Virtual Machine เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาทำการจัดการในส่วนของการ์ดแลนของเรานะครับ อ่ามาที่ Virtual Switch Manager นะครับ อ่าเลือก New Virtual Switch ขึ้นมานะครับ ซึ่ง อ่าการ New Virtual Switch ตรงนี้นะครับ ผมจะสร้างเป็น ขาที่เป็นขา แวนกับขาแลนนะครับ ขา แวนเราจะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตภายนอกที่สามารถวิ่งออกอินเทอร์เน็ตได้นั่นเองนะครับ อ่าเราก็เลือกที่ External กด Create Virtual Switch ขึ้นมาได้เลยนะครับ อ่าตรงนี้ผมจะตั้งไว้ที่ขา แวนนะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็เลือกการ์ดแลนที่เราใช้งานอยู่นะครับ เพื่อให้มัน อ่า จัดการ bridge แล้วก็วิ่งออกภายนอกได้นั่นเองนะครับ อ่า กด Apply หลังจากที่เราจัดการในส่วนของขา WAN แล้วนะครับ เราจะต้องเพิ่มในส่วนของขาแลนนะครับ เพื่อรับอินเทอร์เน็ตจาก MikroTik แจกมาให้กับเครื่องที่อยู่ในระบบนะครับ อ่า เราก็เลือกที่ Internal นะครับ แล้วก็ Create Virtual Switch ขึ้นมาได้เลยนะครับ ตรงนี้ผมจะเลือกเป็นขาแลนนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ เราจะเลือกเป็น Internal นะครับ ขาภายในนะครับ อ่า กด Apply อ่า แล้วก็โอเคนะครับ อ่า หลังจากที่เรากด Apply โอเคเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะต้องมาทำการจัดการขา Network ที่อยู่ใน MikroTik ของเรานะครับ กดขวา Setting ขึ้นมานะครับ อ่า เสร็จแล้วเรามาที่ขา Network ของเรานะครับ Network Adapter นะครับ ตรงที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ผมจะตั้งขา WAN นะครับ ให้ออกอินเทอร์เน็ตได้นะครับ เราก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับที่เป็น Virtual Switch นะครับ ให้เป็นขา WAN นะครับ อ่า กด Apply นะครับ เสร็จแล้วเราจะต้องเพิ่มขาแลนนะครับ เพื่อแจกอินเทอร์เน็ตให้กับเครื่องในวงแลนของเรานะครับ Add Hardware ขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกที่ Network Adapter นะครับ กด Add นะครับ อ่า ตรงนี้ Virtual Switch ของเรานะครับ ก็เลือกที่ขาแลนได้เลยนะครับ กด Apply นะครับ สังเกตที่ MikroTik ของเรานะครับ จะมีขาอินเทอร์เน็ตนะครับ สองขานะครับ ที่เป็นขา WAN กับขาแลนนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดโอเคนะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้นะครับ MikroTik ของเราก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการรันระบบบริการได้เลยนะครับ อ่า คลิกขึ้นมานะครับ อ่า แล้วก็ start อ่า ตรงนี้นะครับ ให้เรากดที่ตัว i นะครับ เพื่อทำการติดตั้งนะครับ กด i บนแป้นพิมพ์ของเราได้เลยนะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็กด Y นะครับ เพื่อตอบตกลงนะครับ อ่า เมื่อเรากดไปแล้วนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ จะเริ่มทำการติดตั้งแล้วนะครับ เมื่อขึ้นมานะครับ Shift Enter to Reboot นะครับ อ่ากระบวนการนี้นะครับ ก็แสดงว่าเราได้ทำการติดตั้ง router MikroTik ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวก่อนที่เราจะทำการ reboot นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการถอดแผ่น ซี ดี ออกจาก อ่าระบบปฏิบัติการนะครับ อ่ามาที่ MikroTik นะครับ กดขวานะครับ แล้วก็ Setting อ่าเสร็จแล้วเราก็มาตรงที่ อ่า ดี วี ดี นะครับ ที่เป็นอ่าในส่วนของไฟล์ iso ของเรานะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น None ได้เลยนะครับ แล้วก็กด Apply นะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็กดโอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวเรากลับมาที่อ่าตัวติดตั้ง MikroTik ของเรานะครับ อ่าตอนนี้เราได้ทำการถอดในส่วนของไฟล์ iso ออกไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็สั่งให้อ่า MikroTik ของเราทำการ reboot ได้เลยนะครับ โดยกด Enter นะครับ ในขั้นตอนนี้เราก็ได้ทำการติดตั้ง mikrotik เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่เครื่อง Windows สิบเอ็ด ของเรานะครับ ที่จะเข้าใช้งาน mikrotik กันนะครับ ตรงนี้กดเก็บไว้เลยนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับ ผมก็มี Windows สิบเอ็ด นะครับ ที่ติดตั้งไว้รอเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการจัดการในส่วนของขาแลนกันก่อนนะครับ กดขวา Setting ได้เลยนะครับ สำหรับเครื่อง Windows สิบ นี้นะครับ ที่ขาอินเทอร์เน็ตนะครับ เดี๋ยวผมจะรับ ขาแลนของ mikrotik นะครับ มาที่เครื่องนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาขาแลนได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็กด Apply นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเริ่มระบบบริการ Windows สิบเอ็ด ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ Windows สิบเอ็ด ผมก็เปิดขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ ผมก็ยังไม่สามารถออกอินเทอร์เน็ตได้นะครับ เดี๋ยวเราไปที่ router mikrotik ของเรากันเลยนะครับ เปิด Winbox ขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับเป็น router mikrotik ใหม่ของเรานะครับ ล็อกอินให้เป็นแอดมินนะครับ แล้วก็ password ว่างไว้นะครับ กด Connect ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราสามารถเข้าไปยัง router mikrotik ของเราได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอสร้าง password สักแป๊บนึงนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะทำการจัดการ ไอ พี กันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบออกอินเทอร์เน็ตดูนะครับ อ่าสำหรับ router mikrotik นะครับ ผมจะสั่งออกอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ อ่ามาที่ เน็ต เลยนะครับ อ่าตรงนี้นะครับ ผมจะไปเร็วเลยนะครับ เราไม่ได้สอนอะไรตรงนี้นะครับ ผมมาสอนเพื่อนๆเพียงแค่อ่าติดตั้ง router mikrotik บน Hyper-V เท่านั้นเองนะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองออกอินเทอร์เน็ตดูนะครับ อ่าเดี๋ยวเรา ping ที่ Google นะครับ อ่าผมลืมไปนะครับว่า อ่า router mikrotik ของเราที่ขา interface นะครับ เรายังไม่ได้รับอินเทอร์เน็ตเข้ามานะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปที่อ่า ไอ พี Client ก่อนนะครับ ดี เอช ซี พี Client นะครับ เดี๋ยวเรารับอินเทอร์เน็ตเข้ามาที่ขาหนึ่งนะครับ อ่าเป็นอีเทอร์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราลอง apply ดูนะครับ อ่าสังเกตที่ขาอีเทอร์หนึ่งนะครับ ผมสามารถรับ ไอ พี จากเน็ตที่อยู่ในบ้านได้นะครับ อ่าก็เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ อ่าโอเคไปนะครับ อ่าตรงนี้ที่ขา แวน เรารับ ไอ พี เข้ามาแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะลอง ping ออกอินเทอร์เน็ตดูนะครับ อ่า ping ที่ Google เลยนะครับ สังเกตนะครับ ตอนนี้ผมออกอินเทอร์เน็ตได้แล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะทำการแจก ไอ พี นะครับ ให้กับ Windows สิบเอ็ด ที่อยู่บน Hyper-V เช่นกันนะครับ อ่า ตรงนี้ปิดไปเลยนะครับ อ่า มาที่ ไอ พี นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Address นะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างวง Network นะครับ ที่เป็นวง สิบ นะครับ อ่า จุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็น Gateway นะครับ ทับยี่สิบสี่ นะครับ อ่า Network ก็จะเป็น สิบจุดสิบ นะครับ อ่า Apply อ่า เดี๋ยวเราจะทำการแจก ไอ พี แบบง่ายๆเลยนะครับ ผมจะไม่สร้าง bridge อะไรนะครับ อ่า ดี เอช ซี พี Server นะครับ อ่า เลือกขาอินเทอร์เน็ตนะครับ ผมจะแจกมาที่ขาสองนะครับ ตรงนี้จะเป็นขาแลนนะครับ อ่า กด next ไปนะครับ อ่า เดี๋ยวตรงนี้น่าจะผิดนะครับ ไอ พี ไม่มานะครับ อ่า address อ่า ตรงนี้นะครับ อ่า ผมใส่เป็น Ether หนึ่งนะครับ มันวนกลับ อ่า เป็น เป็น Ether สองนะครับ ที่เราจะแจกอินเทอร์เน็ตออกมานะครับ อ่า ขอโทษทีนะครับ อ่า ไปที่ ไอ พี เช่นเดิมนะครับ แจก ไอ พี ให้กับเครื่องลูกข่ายเลยนะครับ อ่า Ether สองนะครับ สังเกตว่า ไอ พี มันจะขึ้นให้เรานะครับ อ่า เป็น Gateway จุดหนึ่งนะครับ แล้วก็แจก ไอ พี ตามนี้นะครับ ตรงนี้ อ่า ในส่วนของ ดี เอส Server ผมจะยิงไปที่ อ่า Gateway หลักของบ้านนะครับ ตรงนี้ก็จะเน็กถัดไปเลยนะครับ อ่า ตอนนี้ผมก็แจก ไอ พี ให้กับ อ่า เครื่องนี้แล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะลองทำการปิดเปิดในส่วนของการ์ดแลน Windows สิบเอ็ด ดูนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะทำการปิดการ์ดแลนแล้วก็เปิดเพื่อให้มันรับ ไอ พี ใหม่นะครับ อ่า ตอนนี้ผมปิดไปแล้วนะครับ อ่า สังเกต router mikrotik ของเราก็จะหลุดนะครับ อ่า แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่นะครับผม อ่า ตอนนี้เราเปิดอินเทอร์เน็ตขึ้นมาใหม่นะครับ สังเกตตรงนี้นะครับที่เป็น อ่า ลูกโลกเมื่อกี้นะครับ ผมไม่สามารถออกอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ตอนนี้เราก็สามารถออกอินเทอร์เน็ตได้แล้วนะครับ จากเครื่องที่อยู่ใน อ่า Hyper-V เช่นกันนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะลอง ping ออกอินเทอร์เน็ตดูนะครับ จากเครื่องนี้เองนะครับ อ่า ปิดไปเลยนะครับ อ่า ไอ พี ที่เราได้นะครับก็จะเป็นวงสิบนะครับที่เรากำหนดจาก router mikrotik นะครับ อ่าแล้วเราจะออกอินเทอร์เน็ตนะครับ อ่าผมสามารถออกอินเทอร์เน็ตไปยัง Google ได้แล้วนะครับอ่าลองท่องเว็บดูนะครับ อ่าก็สามารถเข้าใช้งานเว็บไซต์ได้นะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นการติดตั้ง router mikrotik บน Hyper-V นะครับ แล้วก็คลิปที่เกี่ยวข้องผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถลองเข้าไปดูได้เลยนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ต่ออ่ะหากคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนก็ฝากกดถูกใจนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามสำหรับวันนี้ผม Tergky ก็ขอลาเพื่อนเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ